ป้าไม่คืนเอกสารให้ลูก
ฉันไม่คืน
ไอแพด ป้าก็ไม่คืน
เชิญมานี่ขอขอสักทีก่อนขอสักทีด้วย
ถ้าเธอทำอย่างเงี้ยนะฉันจะเรียกย้อนหลังให้หมดเลยปกติอินเทอร์เน็ตปีละสองหมื่นนะไม่ใช่หมื่นเดียว
ยึดของเลยเหรอ
ใช่ครับ
จนวันนี้ก็ยังไม่ได้คืนเหรอ
ยังไม่ได้คืนครับ
เฮ้ยหอแห่งนี้เนี่ยมีปัญหากับนักศึกษาหลายต่อหลายคนมาก
ข้างนอกมันแลดูดูสวยเนาะเราบอกอ่าสัญญามันสิบสี่เดือนบอกอ๋ออยู่ไปเลยสี่สิบแปดเดือนเดี๋ยวลดเป็นโปรโมชั่นให้จากเดือนหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเหลือ สี่พันห้าร้อย
ตายนี่มันลดเกินครึ่งนะ
ใช่ค่ะอ่าพอเซ็นเสร็จคุณแม่มีค่าอินเทอร์เน็ตปีละ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะเรากลัวลูกไม่มีหออยู่แล้วเราก็จำยอมจ่ายไปอีกพอไปขึ้นห้องก็ตกใจนิดนึงอุ้ยทำไมมันไม่เหมือนข้างล่าง
ไม่ตรงปก
ค่าอินเทอร์เน็ตอ่ะมันมันรู้สึกแพงเราอยากลดค่าใช้จ่ายก็เลยบอกให้ลูกกับบอกคุณป้าว่าเออปีนี้เราไม่เอาเน็ตนะถ้าเธอทำอย่างเงี้ยนะฉันจะเรียกย้อนหลังให้หมดเลยปกติอินเทอร์เน็ตอ่ะปีละสองหมื่นนะไม่ใช่หมื่นเดียวแล้วลูกก็บอกว่าแม่หนูไม่อยากอยู่หอนี้แล้วประมาณปลายเดือนที่แล้ว คุณป้าน้องมีนขออยู่แค่สิ้นเดือนเมษายนนะคะเราก็บอกเขาอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ถ้าเธอจะยกเลิกเธอมาเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรฉันไม่รับแจ้งตรงนี้อะไรเงี้ยด้วยเราทำงานณตอนนั้นนะคะ
ต้องมา
อ่าเราบอกว่าหนูไปไม่ได้เลยหนูยืนยันตรงนี้แล้วกันว่าหนูขออยู่แค่สิ้นเดือนหลังแผ่นดินไหวตอนนั้นนะคะลูกก็กลับบ้านที่บ้านเขาก็กลับมาพร้อมกับสัมภาระของเขาน้องก็ขึ้นไปเอาใบสอดเก้าพวกที่เพราะเขาต้องกลับไปผ่อนผันทหารภายในอาทิตย์นั้น
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ให้ไปแล้วเขาก็ให้วางของครับ
อ้างว่าจะคิดว่ามีนจะเอาของของเขาออกไป
ใช่ครับเขาบอกว่าผมเจตนาไม่ดีจะย้ายออกจากคน
ย้ายอะไรคือมึงเปิดมาคิดว่ามีเตียงอยู่ในเป้ในเป้เหรอ
แล้วลูกเขาก็หอบของผมแล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็ไม่ออกมาเลย
อ้าวยึดของเลยเหรอ
ใช่ครับ
จนวันนี้ก็ยังไม่ได้คืนเหรอ
ไม่ได้คืนครับ
เฮ้ย
เขาบอกว่าบอกกับแม่ว่าให้เอามาหมื่นห้าถึงจะยอมคืนของให้
แล้วก็คืนนั้นนะคะเราตรงไปที่หอเลยนะคะแล้วเราก็ไปแจ้งความที่สภ.ปากคลองรังสิตตั้งแต่คืนนั้นเลยค่ะตีสองเคสนี้หมายถึงหอนี้มีคนมาแจ้งความเยอะก็รับเรื่องไว้แล้วให้ตำรวจไปเอาของที่ที่คลิปอะค่ะ
ป้าไม่คืนเอกสารให้ลูก
ฉันไม่คืน
ไอแพด ป้าก็ไม่คืนทำไมป้าไม่คืนให้เขาว่า
เชิญค่ะเชิญค่ะซ่าดีนะ ซ่าดีนะเชิญค่ะเชิญค่ะช่วยยกกระแส
สรุปไม่ได้ของอะค่ะต้องกลับมาสภ.กันใหม่แล้วก็มาทำเรื่องแจ้งความใหม่ให้เป็นแบบกรณีคดีอาญาค่ะ
เจ้าของพรรคเป็นอดีตตำรวจเขาก็มักจะอ้างอยู่เสมอ ว่าใครเข้ามาเขาจะฟ้องหมดเขารู้จักหมดอะไรประมาณนี้นะครับ
คดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีปัญหามาเรื้อรังมานานมากนะครับ
โอ้โหดีครับ
ตั้งแต่มาเนี่ยผมก็รวบรวมได้ส่วนหนึ่งเลยว่าเราจะต้องดำเนินการแบบไหนเราจะทำยังไงดำเนินคดีทุกข้อหาแน่นอนครับ
ก็คืออยากให้ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์อยากให้คนที่ทำสิ่งพวกนี้ได้รับผลกรรมที่ทำมานานเป็นสิบสิบปีค่ะ